เอาละฮะแล้วตอนนี้ลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดก็ได้ออกมาทุกคนได้จุ่มกันแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยยังจุ่มไม่ได้ skin ทองนะ วันนี้เลยหยิบ skin ม่วงของไวโอลีนที่มีชื่อว่าสวรรค์ประดิษฐ์มาให้ทุกคนได้ดูกันก่อน โดยอันโตนิโอนั้นเขาจะมาในชุดโทนสีดำปนเขียวอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับสีต้นไม้เก่า เส้นผมของเขาให้ feel ให้อารมณ์เหมือนเถาวัลย์ที่พันกันอยู่ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แล้วก็จะต้องจุ่มในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเท่านั้นละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสัก สองสาม เกมแล้วกันเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะจุ่มดีหรือเปล่าล่ะครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า เตรียมพบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า layer สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่จะรอต้อนรับทุกคนนับสิบอยู่ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์และพบกันที่บูธ Richman Shop เอาละฮะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของอันโตนิโอครับ ระหว่างเล่นเพื่อนๆดู skin กันไปด้วยแล้วกันครับ เราอยู่กันในด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยเดินเช็คตรงนี้เข้ามาแล้วมีติเดตัสเด้งอยู่ครับ ตรงพระแม่ไม่มีแล้วมาเจอกับเพอร์ฟูเมอร์ตรงอินฟินิตี้ครับ วางเส้นเสียงโซนาต้าไว้หนึ่งแล้ววางจังหวะสองแล้วเรียกแผลยังไม่ได้แล้วตีเข้าไปครับ แต่ว่ามียูโฟเรีย เอาละฮะตรงนี้น้ำหอมจะเล่นได้ค่อนข้างเยอะพับมายื้อเวลากันก่อนส่วนไวโอลีต้องเคลียร์ไม้กันไปครับ โอ้โหแล้วผมข้างหลังไม่รู้ว่าใครม้วนให้นะโอ้เป็นเกลียวดีเหลือเกินครับทางด้านของอัตเรโอแล้วเดินมาตรงนี้ทางด้านของเพอร์ฟูเมอร์ยังฉีกไม่ไกลแล้วเข้ามาใกล้ๆวางเส้นเสียงโซนาต้าเอาไว้หนึ่งเส้นแล้วไล่บี้กันเข้ามาไกลๆแบบนี้แล้วง้างตีไปก่อนหนึ่งทีครับปลดล็อก skill กันไป แล้วเพอร์ฟูเมอร์ไม่ได้ฉีดน้ำหอมไว้ด้วยครับ ไล่ตามกันมาต่อตรงนี้นักปรุงน้ำหอมพับไม้ต้องเคลียร์ไม้กันไป ไปครับไล่ตามกันต่อครับเดมอนโนตรงนี้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบิงพร้อมที่จะใช้งานแล้วด้วยด้านหน้ามีไม้ให้เล่นกันอยู่ยังไงครับเราจะวางเส้นเสียงโซนาต้าดักหน้ากันเอาไว้แล้ววางกันไปแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหแล้วช็อตนี้ทำได้ดีครับจับฮิ้วกันขึ้นมาเลยครับ เบดเมนต์อยู่บ้านเล็กนะต้องเดินมาวางเก้าอี้ไกลๆกันก่อนครับในเกมนี้มีทหารรับจ้างมีนักปรุงน้ำหอมครับมีครับบอยและผู้อย่างรู้เอาละครับติเดตัสยังเด้งกันอยู่แล้วมีเครื่องสัตว์อยู่ตรงท่อยาววางทางด้านของเดมอนโนไปก่อน เป็นเหมือนจะเป็นเสียผู้อย่างรู้ครับต้องมาดูว่าจะเข้ายาวเลยหรือเปล่าแล้วเดมอนโนยังยิงไล่กันอยู่ อ่ะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะยังไงจะวางเส้นเสียงโซนัสโอ้ยเรามาครับ ทางด้านของเมอร์เซนารี่แล้วยังเรียกแผลไม่ได้แล้วเข้ามาใกล้ๆเล่นเฟกกันไปเลยช่วยกันขึ้นมาจังหวะนี้แล้วมีบริงคาอยู่ในมือแล้วไล่ตามกันมาฉีดยูโฟเรียกันไว้อยู่แล้วบิงสามสองหนึ่งแล้วตีเข้าไปเรียบร้อยครับ เอาละฮะตรงนี้เพอร์ฟูเมอร์จะร่วงอีกหนึ่งแล้วใกล้ๆบีเมอร์เซนารี่วางเส้นเสียงไว้หนึ่งแล้ววางอีกหนึ่งขอยิงเส้นกันหน่อยโดนหรือเปล่าแล้วโดนทางด้านเมอร์เซนารี่ไปอีกคนครับ โอ้โหเอาฮะเป็นเกมล้มสองของ Survivor และคือ Cypher ยังไม่เสร็จแม้แต่เครื่องเดียวครับหยิบทางด้านของตัว Perfumer มาอีกหนึ่งครับไปวางเก้าอี้ใกล้ๆกันก่อน วางกันไปเครื่อง Cypher ตอนนี้อัปเดตเสร็จสองเครื่องแล้วมี เสียอยู่ใกล้ๆครับ ยิงทางด้านของ Demon Note ดักกันเอาไว้วางเส้นเสียงมาหนึ่งแล้วยังเรียกแผลไม่ได้จะเดินเลยหรือเปล่าและยิงเส้นเสียงเข้ามาแล้วเจ็บไปด้วยครับเอาละผู้อย่างรู้บาดเจ็บไปหนึ่งขั้นแล้วยังมีอาร์มากัน damage ต้องโฟกัสที่ Perfumer กันก่อนไล่บีกันเข้ามาทางด้านของเสียก็พยายามที่จะบล็อกแล้วด้านหน้าวางเส้นเสียงไปหนึ่งเส้นที่สองแล้วยังไม่โดนแล้วเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ยังไงตีไม่โดนแล้วต้องยิงเส้นเสียงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหทางด้านของนักปรุงน้ำหอมครับ ร่วงเป็นรอบสุดท้ายจับหิ้วกันขึ้นมาโอ้โหต้องระวังคาวบอยไว้ด้วยครับ เดินกันมายาวๆเก้าอี้จรวดรออยู่แล้วบอกเลยว่า bye bye แน่นอน เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง เดินมาเช็คโอ้โหแล้วมีรอยเท้าเข้าหน้าโดนกันไปหนึ่ง เสียงเครื่อง Cypher บนโรงพยาบาลค่อนข้างดังครับ ต้องขึ้นมาเช็คกันหน่อย ตรงนี้จะเจอกับใครแล้วเจอกับเสียผู้อย่างรู้แล้วโดนตีทิ้งกันไป โอ้แล้วเครื่อง Cypher เก้าสิบครับ มาจับทางด้านของเสียกันก่อนมี basement ไหม basement ไม่มีครับ อยู่ตรงบ้านเล็กนะแล้วก็จับมาวางเก้าอี้จรวดครับตัวแรกที่ Perfumer นั่งอยู่โอ้แล้วเมื่อกี้ตีตัดเด้งกันอยู่ด้วยครับไม่เจอคาวบอยเลยครับรอบนี้ เครื่อง Cypher เครื่องที่สามเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยเอาครับ มีไกลๆก็เครื่องสั่นกันอยู่ต้องยิงทางด้านของตัว Demon Note ไปก่อนแล้วใกล้ๆตรงนี้เป็นทางด้านของ Mercenary Mercenary จะเข้าได้ไหมจะ save แผลหรือเปล่าแล้วเขาบีบเข้ามาจ่าย Iron Dance กันไปวางโซนาต้าไว้หนึ่งแล้วเส้นที่สองแล้วยังไม่ได้ยิงทางด้านของราโซนี่กันไปแล้วยังไงได้หรือเปล่าเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้แล้วโอ้โหโดนตีไปอีกหนึ่งที เอาครับไปกันต่อครับตรงนี้โฟกัสที่ด้านของเซฟผู้ยังรู้ไม่แน่ใจว่ามีนกไม้แล้วเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้ตีทิ้งกันไป เอาละครับผมถ้าเกิดคนที่ไม่เจ็บก็จะเป็นคาวบอยแหละครับ โอ้แต่ว่ารอบนี้ยังไม่เจอหน้าคาวบอยเลย จับวางเก้าอี้จะรวยกันไปครับเครื่อง Cypher สองเครื่องครับมีเครื่องไกลๆตรงนู้นนะ ที่เมื่อกี้มันสั่นกันอยู่แต่ว่า Mercenary มันจะออกไปด้านขวาครับ โอ้แล้ว วางดักไว้ก่อนมาบี Mercenary ครับให้ออกจากเครื่อง โอ้แล้วเครื่อง Cypher เพิ่งจะกดได้นิดเดียวครับ วางเส้นเสียงไว้โอ้โหแต่ว่าระยะมันไกลไปครับยิงไม่ได้นะฮะ ต้องกลับไปเอาทางด้านของผู้ยังรู้กันก่อนย้อนกลับมาแล้วมาแล้วด้วยครับคาวบอยคาวบอยอยู่ไกลๆต้องหนีแล้วโดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับบาดเจ็บกันไปไล่ตามทางด้านของเสียผู้ยังรู้มีการเดินย่อๆกันแบบนี้มีนกไม้แล้วตีกันไปแล้วยังไงตีได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับ นกยังไม่มาหรือว่าไม่เรียกไม่แน่ใจใกล้ๆมีทางด้านของคาวบอยอยู่ ต้องไล่เส้นครับ ต้องไล่เส้นกันออกไปก่อน ไล่เส้นไปครับแล้วหยิบทางด้านของอู้แล้วไปโดนคาร์บอยด้วยครับ กะว่าจะไล่เส้นธรรมดาแล้วจังหวะนี้คาร์บอยรวบไปอีกหนึ่งโอ้โหกลายเป็นดีเฉยเบยครับ ต้องหา Mercenary ครับโอ้แล้วยัง cooldown ประตูวับอีกหกสิบวินาที เดินยาวๆครับต้องมาดูว่าจะเจอหรือเปล่าครับโอ้แล้วก็ ใครที่รู้ครับว่าอันโตนิโอไปม้วนผมร้านไหนนี่ <laughs> บอกหน่อยโอ้โหเกลียวสวยเหลือเกินครับผมของนางเอ้ยผมของเขาครับ นางนี่ต้องใช้กับผู้หญิงฮะโอ้โหแล้วมาใกล้ๆตรงนี้ตีเดตัสไม่ได้กันอยู่ Infinity โอ้โหแล้วมีเสียงเครื่องครับได้โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วก็ตีเดตัสหายไปครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าอยู่ไหนแล้วอ้าวเราเจอ Mercenary แล้ว มาครับใช้ทางด้านของตัวเดมอนโนตยิงก่อน ไล่กันไปได้ไหม โอ้แล้วตรงนี้เส้นเสียงจะวางยากนิดนึงขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบนแล้วบีกันเข้ามาใกล้ๆขอตีโอ้โหแล้วมีอิรูเชียนครับ โอ้โหวางเส้นไปหนึ่งแล้วไม่โดนยังไงแล้วยิงไปก็ยังไม่ได้ครับต้องเคลียร์ไม้กันไปไล่ตามกันต่อ ไปครับทหารรับจ้างโดดลงมาด้านล่างไล่บีกันเข้ามายังไงแล้วบิงมันเปลี่ยนไปแล้วเข้ามาตีจังหวะแรกไม่โดนจังหวะที่สองแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยเอาครับต้องไปเก็บทางด้านของตัวคาร์บอยคาร์บอยล้มอยู่แถวแถวท่อยาวครับ วางประตูวาร์ปกันไปพุ่งมายาวๆตรงนี้ตรินในตัดมันเด้งอยู่มีไม้แล้วรอยเท้าอยู่ขวามือครับ รอยเท้าอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้วางเส้นไปหนึ่งวางเส้นไปสองแล้วขอยิงยาวๆโดดไม่โดนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหพบคนโดดยางไม่เป็นหนึ่ง อี เอ แล้วจบเกมไปเลยครับเกมแรกเก็บสี่ได้อย่างสวยงามครับแอนโตนิโอ เอาละฮะผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกมที่สองครับกับด่าน Leo Memory แล้วก็นี่คือ skin ม่วงของอันโตนิโอครับแหมถ้าเกิดมองข้างหลังนี่มันดูแบบ เรียบๆไปนิดหนึ่งครับนะ ด้านของชุดไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับแต่ว่าด้านหน้าก็โอเคอยู่ครับเดินมาตรงนี้เหมือนจะเจอเป็น Magician หรือเปล่าวางเส้นเสียงกันเอาไว้แล้วยังไม่โดนครับ วิ่งอ้อมกันมาด้านขวามือยังไงครับผมวิ่งกันยาวๆจะสร้างอิรูเชียนไหมอิรูเชียนมาแล้วขอตีร่างจริงกันไปก่อนครับโอ้โหเซนส์มันดีครับจังหวะนี้ ไล่ตามกันมาครับแล้วข้างหน้ามีบ้านเล็กกันอยู่ วางเส้นเสียงหนึ่งเส้นเสียงที่สองโอ้โหยังไม่ได้ครับ รอบนี้ต้องบอกว่ายังไม่แม่นพอ มาครับแล้วต้องเคลียร์แผงไม้กันไปอีกหนึ่งโอ้โหบิงอีกสิบวินาที ไล่บีกันมาครับทางด้าน Magician Magician ฉีกออกมาด้านซ้ายยังมีอิรูเชียนอยู่อีกสองครับไล่มาเส้นเสียงโซนาตาดักหนึ่งดักสองแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห รอบนี้ได้สักทีโอ้แล้วมี basement ใกล้ๆด้วยครับ เดินกันมายาวๆในเกมนี้มีชายผู้มีโชคมีนักโทษครับมีนักมายากลนักปรุงน้ำหอมครับ ไปครับต้องวางเก้าอี้ตัวแรกเลยฮะไม่งั้นหลุดแน่ๆครับ ขบวนเสียงถอดรหัส ได้ค่อนข้างเยอะเอาแล้วเป็นลัคกี้กายเข้ามาใกล้ๆแล้วขอตีก่อนหนึ่งทีครับ ลัคกี้กายน่าจะมี flare gun ไหมเราจ่าย flare gun กันไปเลยโอ้โห ไปครับต้องขึ้นเลยครับ Magician น่าจะขึ้นไปแล้วเดินมาข้างบนฉีกออกด้านซ้ายเจออยู่ครับวางเส้นเสียงไปหนึ่งเส้นเสียงที่สองแล้วยังไม่โดนไล่บีกันมาแล้วมีบิงคาอยู่ในมือแล้วขอตีไปเลยแล้วกันครับ โอ้โหชายผู้มีโชคก็จ่าย flare gun ไปแล้วครับเดินยาวๆลง basement กันอีกหนึ่งรอบครับ ไซเฟอร์เสร็จหนึ่งเครื่องครับตอนนี้เครื่องด้านบนเหมือนจะได้เยอะอยู่เป็นเครื่องของนักโทษครับ จะวางเก้าอี้ตัวแรกเหมือนเดิมครับเดินไกลกว่านี้เดี๋ยวแม่งหลุดครับเอาละโอ้ยลัคกี้กายครับมาใกล้ๆครับมีทางด้านของยูโฟเรียโดนตีเจ็บกันก่อน ไปครับ อิรูเชียนยังเหลืออีกหนึ่งไล่บีมาที่นักมายากลจะวางเส้นเสียงดักเอาไว้หนึ่งเส้นที่สองโดนไปแล้วเรียบร้อยเอาครับบาร์บี้ไล่ตามทางด้านของตัวลูก้ากันออกไปก่อนครับ โอ้แล้วตรงนี้มีเก้าอี้อยู่นะแต่ถ้าเกิดวางไปแล้วมันจะโซนไม่ได้เลยครับ โอ้จะวางเส้นไล่กันก่อน โอ้เส้นมันหักเกินไปครับ ต้องจับครับเมจิเชียนเดินวางเก้าอี้ด้านในโอ้โหแล้วมาโดนช็อตไปหนึ่งขอตีคนเดินไปก่อน ยังไงครับลูก้าตรงนี้จะเอาเส้นไล่อีกหนึ่ง วางดักกันเหมือนจะไม่โดนครับช็อตนี้ มันเบี้ยวไปนิดนึง จับพิวขึ้นมาวางเก้าอี้จรวดครับตรงนี้โซนไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ แล้วมีเครื่องสั่นอยู่ตรงบริเวณบ้านเล็กครับหนึ่งเครื่อง ยิงไล่ยิงดักกันไปก่อนแล้วติเดตัสยังเด้งอยู่นะ โอ้แล้วตรงนี้มีไม้พับครับ เคลียร์ไม้กันไปหนึ่ง โอ้ตรงนี้ไม่เจอเข้ามาด้านในมีแวบแวบมีแวบแวบตัวอะไรกันเอ่ยลัคกี้กายหรือว่าลูก้าแล้วเจอกับลูก้าครับไหลบีกันมาวางเส้นเสียโซนาต้าไปหนึ่ง จุดที่สอง mark point กันเอาไว้แล้วขอยิงเส้นยาวๆแล้วยังไงแล้วโดนไปก่อนอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหแล้วมาครับเดมอนโนต ยิงยาวๆแล้วเข้ามาใกล้ๆระวังโดนช็อตกันเอาไว้ด้วยแล้วมาตรงนี้แล้วไม่ช็อตครับ เก็บงานกันไปเรียบร้อยอ๋อเขาเพิ่งจะช็อตไปเมื่อสักครู่ใช่ไหม เหมือนเขาเพิ่งจะช็อตช่วยนักมายากลกันไปแล้วตอนนี้ชายผู้มีโชคครับ หิวขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเดินจับยาวๆครับ basement อีกแล้วครับ เครื่องไซเฟอร์ตอนนี้เหลือสองเครื่องแบบไม่เต็มฮะเครื่องตรงบริเวณโรงงานนี้ได้เยอะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ จับวางเก้าอี้จะรวดกันไปตรงนี้ ขึ้นมานะอู้เจอลัคกี้กายอีกแล้วน้ำหอมนี่มันเยอะจริงๆน้ำหอมนี่มันเยอะจริงๆจะวางเส้นเสียแต่วางไม่ได้แล้วครับอืมโดนช็อตกันไปหนึ่ง เดินกันมายาวๆแล้วยังไงขอตีหนึ่งทีแล้วมีการจ่ายไฟเวฟเฟกใกล้ๆแล้วตีโดนทางด้านของลัคกี้กาย ไล่ตามกันต่อครับบลิงยังค่ะแล้วมีคนกดเครื่องอยู่ใกล้ๆเหมือนจะเป็น Perfumer ครับยิงทิ้งเอ้าแล้วไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โหอะไรกันครับนี่ ยิงส่งๆโดนเฉยเบยครับนักปรุงน้ำหอมเจ็บไปอีกหนึ่ง ไล่บีกันมาแล้วตอนนี้เครื่องไซเฟอร์เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นแล้วบลิงยังคาอยู่ในมือแล้วตีทิ้งกันไปเลยครับ เอาครับไซเฟอร์เครื่องสุดท้ายน่าจะเหลือเยอะครับ จับมาวางเก้าอี้จรวดตอนนี้ชายผู้มีโชคโอ้โหเมาส์หายครับ จะเอ้าเมาส์ไม่เจอ จะสับ skill นี่สับยากเหลือเกินครับ แล้วมาเจออยู่ใกล้ๆเป็นทางด้านของนักปรุงน้ำหอมยิงกันทิ้งไปก่อน ได้ไหมแล้วตรงนี้มีการเข้ามาช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยใช้ Demon Note ยิงกันแบบยาวๆครับส่วนทางด้านของเส้นเสียงโซนาต้าต้องรอกันก่อนครับ cooldown ยังมาไม่พร้อม วางได้ไหมวางไปหนึ่งเอาไงครับใกล้ๆขอยิงเสียงกันหน่อยแล้วจังหวะนี้หลบไปได้ไล่บีกันเข้ามาแล้วตีทิ้งกันไปเลยครับ เอาครับนักโทษร่วงมาเป็นเฟสสุดท้ายแล้วด้วยครับ ตอนนี้ cooldown ของ teleport คาอยู่อีกห้าสิบวินาที เดินมาใกล้ๆตรงนี้โอ้โหแล้วเสียงเครื่องไซเฟอร์ตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งครับ มีทางด้านของ Perfumer เดินฉีกไปค่อนข้างไกลแล้วตรงนี้มีอีกหนึ่งรอยเท้าไปของลัคกี้กายแน่นอนครับ เดินมาเช็คยังไงโอ้โหแล้ววิ่งยาวเหมือนกันครับ ใช้ Demon Note ไล่กันก่อนเป็นลัคกี้กายคนเดียวครับที่ยังไม่มีอาการบาดเจ็บนะในมือถือเป็นเข็มฉีดยาลวดไซลิงโอ้โหแล้วมี Iron Dash ด้วยครับ แสบจริงๆครับ ไลบีออกจากเครื่องกันก่อนยังไงเครื่องนี้ได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เคลียร์ไม้ออกมาอีกหนึ่ง เอาครับอาจจะต้องไล่ใครสักคนครับ teleport พร้อมจะใช้งานอีกสิบวินาทีครับตรงนี้ใช้ Demon Note ไปก่อน ยิงเส้นเสียงกันไปแล้วดักแล้วครับจังหวะนี้โดนไม้แล้วเรียบร้อยครับนักปรุงน้ำหอมแล้วเครื่องสั่นๆกันอยู่จับฮิ้วกันขึ้นมาเลยวางเก้าอี้จรวดกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวไล่ตามทางด้านของลัคกี้กายต่อ วางไปหนึ่งโอ้โหแล้วลัคกี้กายเหมือนจะปล่อยมือ เอาครับต้องหาให้เจอติเลตัสยังเด้งอยู่ครับ จะแซบหรือเปล่านี่คือประเด็นครับ เครื่องได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแอบเนียนครับ แล้วชุดมันขาวๆพอกับหิมะด้วยนะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ไม่เจอครับ โอ้แต่ไม่แน่ใจนะว่าลัคกี้กายเขารู้ตำแหน่งท่อแล้วหรือยัง ยิงเส้นเช็คครับ โอ้ยเนียนจัดหาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี แต่ skill หูมันยังเด้งอยู่นะ โอ้ไม่เจอครับ แย่แล้วแย่แล้วจังหวะนี้จากเกมเก็บสี่จะรอดหนึ่งหรือเปล่าครับ โอ้โหขึ้นนะ เราอาจจะต้องเช็ค เราอาจจะต้องเช็คท่อแล้วนะ ไม่งั้นงานอาจจะงอกได้ครับเดี๋ยวขอเช็คแถวโซนนี้ไว้ก่อนนะ ตรงนี้หูไม่ขึ้นครับโอเค ท่ออยู่บริเวณบ้านเล็กครับ แล้วตอนนี้ survivor เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นโอ้แล้วลักกี้กายอยู่นู่นเลยครับโรงงาน เดินกันแบบยาวๆครับ โอ้ลักกี้กายน่าจะไม่รู้ตำแหน่งท่อด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดจังหวะนี้ เอาละครับ มีอีกาขึ้นหัวช็อตเรียกแล้วด้วยแล้วใช้ทางด้านของเดวอนโนครับ ยิงดักหน้าเอาไว้ก่อนครับให้การกระทำต่างๆของเขาช้าลงครับ วิ่งมายาวๆยังไงเจอแล้วด้วยครับ เส้นเสียงหนึ่งวางดักไว้ก่อนโอ้โหจังหวะนี้โดนแม่นเกินครับแล้วจะขอยิงอีกสักทีได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วมันไกลเกินไป น่าจะรอดไปได้ครับไล่บี้กันเข้ามาใหม่ครับอีกห้าวินาทีครับจะสามารถใช้เส้นเสียงก็ได้เขามาไกลๆแล้วขอตีกันไปเรียบร้อยไปเกมเกมสี่อีกหนึ่งเกมที่สวยงามครับ วู้ มาครับเข้าสู่เกมที่สามกับด่านป่าวงกรดครับโอ้โหด่านนี้ ด่านนี้อาจจะวางเส้นยากนิดนึงครับ เดินมาเช็คบริเวณเครื่องน้ำเขียวกันก่อนมี survivor อยู่ด้านหน้าหนึ่งคนครับ ต้องมาดูว่าจะเจอกับใครแล้วเป็นฟาโรเลดี้ครับ เดินบิมาตีดักไว้ก่อนอย่างครับยังไม่เจอ ยังไงแล้วตรงนี้พับไม้ยื้อเวลากันไว้ครับ วางเส้นเสียงดักหนึ่งแล้วบีเข้ามาโอ้โหยังเรียกแผลไม่ได้แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ก็ตีฟรี esports ไปอีกหนึ่งทีครับ อ่ะครับแล้วเหมือนเขาจะเล่นอยู่บริเวณกองไฟ โอ้จะจะใช้ item เลยเหรอ ใกล้ๆมีทางด้านของนักโบราณวัตถุแล้วโดดไปหนึ่งครับเราจะโดดตามไป โอเค ไล่บีมายาวๆครับวางเส้นเสียงหนึ่งเส้นเสียงสองแล้วยังไม่ได้ตีไปแล้วยังไม่โดนครับ กลับมาตรงนี้ข้างบนแล้วมีเส้นขาดกันอยู่ย้อนย้อนแล้วย้อนแล้วด้วยครับ ย้อนกลับทางเดิมแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหตรงนี้มีไม้ ตรงนี้มีไม้เดี๋ยวต้องดูครับต้องดูให้ดีว่ามันไปลายไหนกันแน่นะ โอ้แล้วมีลายวิ่งหลังครับนี่นี่อยู่ลายนี้ครับแน่นอน ริงอาจจะต้องใช้ขอตีดักไม้ไว้ก่อน แถวบ้านเรียกว่าคนหิวไม้แล้วตรงนี้มี basement ด้วย จับฮิวมาครับอันโตนิโอ basement มัน ผมว่ามันแคบไปนิดนึงนะส่วนตัวนะ ถามว่าวางเส้นได้ไหมมันวางได้นะแต่แบบ survivor เขาจะหลบเส้นง่ายไปหน่อย ครับตรงนี้เสร็จไปแล้วสามเครื่องครับค่อนข้างจะไล่ช้าครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่าแล้วใกล้ๆตรงนี้มีติเรตัสเด้งอยู่ เอ่อเป็นทางด้านของตัว Little Girl ส่วนด้านนี้ น่าจะเป็นนักโบราณวัตถุครับ มาครับฉีซืออี้ เข้าเลยหรือเปล่าฉีซืออี้ เกมนี้มีฉีซืออี้มีคนขายของเล่นครับแล้วก็มี Little Girl โอ้โหแล้วตรงนี้น่าจะช่วยไม่ทัน phase แล้วนะ ขอสักทีได้ไหม ขอสักทีได้ไหม สักที e-sport ไปครับ ฟาโรเลดี้เป็น phase สุดท้ายนะฮะฝั่งนี้เดินลงมาเป็นที่เรียบร้อยยังไงโอ้โหแล้วกลัวโดนตีอยู่เหมือนกันเดินมายาวๆหวดไม่หวดแล้ววางเส้นเสียงไว้หนึ่ง ยึกยักยึกยักยึกยักยังไง ยังยิงเส้นไม่ได้ยังยิงเส้นไม่ได้แล้วช่วยขึ้นมาไปที่โอ้โหแล้วโดนตีไปหนึ่งทีโดนตีไปสองทีแล้วขอหวดไปก่อนเป็นช็อกสุดขีดครับ โอ้น่าจะ ใช้ skill อะไรหรือเปล่าจังหวะนี้ตีโดนทางด้านของ Little Girl ไปอีกหนึ่ง เอาครับโอ้โหแล้วเหมือนฉีซืออี้จะเข้านะ ยึกยักหน่อยยึกยักหน่อยแล้วขออีกหนึ่งทีเพื่อเจ็บเราก็เจ็บ ตอนนี้เจ็บทุกคนเจ็บทุกทางครับ โอ้จะมาอีกไหม ประเด็นคือจะมาอีกหรือเปล่า ไม่มาแล้วนะไม่มาแล้ว จับพิวขึ้นมาครับตอนนี้เครื่องไซเฟอร์เหลือสองเครื่องแต่เครื่องด้านบนเนี่ยเสียงค่อนข้างดังครับอาจจะได้เยอะแล้วหรือเปล่า วางเก้าอี้จรวดส่งกับเครื่องรหัสไปก่อนหนึ่งคนครับเดินขึ้นมาเช็คด้านบนแล้วนี่ครับเจอแล้วด้วย มีการฮิวทางด้านของทอยมาเชงกันไป เคลียร์ไม้กระดกกันไว้ก่อน เครื่องได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ตรงนี้ไม่เจอนะ เครื่องไม่สั่นครับ เหมือนจะกลับมาซ้ำเครื่องเดิมนะตรงนี้มีรอยเท้าก็อยู่วางเส้นเสียบไปหนึ่งเส้นโอ้โห วางส่งส่งโดนเฉยเบย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจวางครับวางแบบไล่ๆเฉยๆนะ โดนเฉยเบย จากทางด้านของนักโบราณวัตถุนั่งเก้าอี้ไปก่อนครับโอ้โห เซเวอร์บอกเฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ แต่ความจริงคือผมวางมั่วครับ ที่ผมวางส่งๆมันได้เฉยครับ โอ้โหแล้วไก่ครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น warp นะ โอ้แล้วเขาบินมาพอดีครับเดี๋ยวเรารอกันก่อน รอกันก่อนรอกันก่อนวางเส้นหนึ่งครับเข้าไม่เข้า จะยื้อให้เลย phase ครับจะยื้อให้เลย phase เส้นหมดเส้นหมดยังไงเข้าไม่เข้าเอาเลย phase แล้วนะ เลย phase แล้วนะ ยังไงเล่ง phase มาเลยครับผมเอาครับ แล้วเขาช่วยทางด้านของตัวนักโบราณวัตถุโอ้โหแล้วบิงเพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อกี้ครับ ไม่งั้นนี่คือบิงเก็บเอาแล้วตียังไงตีไม่โดนแล้วจังหวะนี้โดนตีไปหนึ่งทีแล้ววางเส้นเสี่ยงเข้ามาไกลๆยังไงตีหรือเปล่าถ้าเกิดเข้าแบบนี้เรายิงได้เรายิงได้เรายิงได้เรียบร้อยแล้วนักโบราณวัตถุครับ จะกลับคฤหาสน์แน่นอนแล้วตรงนี้ไล่บี้ทางด้านของทอยมาเช็คกันก่อนเครื่องไซเฟอร์ได้ค่อนข้างเยอะครับ วางเส้นไล่กันมาอีกหนึ่ง โอ้แล้วจ่ายไฟวิวฉีกไปแล้วครับ กลับเอาทางด้านของนักโบราณวัตถุกันไว้ก่อน ตอนนี้เป็นเฟสสุดท้าย ไปครับ วางเก้าอี้จรวดบอกเลยว่า bye bye แน่นอน แล้วใกล้ๆตรงนี้เป็น Little Girl หรือเปล่าครับ โอ้มีแต่รอยเท้านะยังไม่เห็นตัวเป็นๆครับ โอ้เป็น Little Girl ฉีกไปด้านซ้าย มีเครื่องสั่น เครื่องนี้คือเขาปั่นนานมากนะไม่เสร็จสักที เดินมาเช็ค โอ้แล้วกระโดดไปแล้วครับ กลับเข้ารอยเดิม โอ้แล้วสาวน้อยหายเลยนะ ไม่แน่ใจว่าไปเปิดเครื่องใหม่หรือเปล่า ยิงเส้นเสียงกันไปก่อน โอ้โห แล้วจะวาร์ปเข้าไปฮิวกันแน่ๆครับ เดินกลับมาเช็คที่เครื่องเซฟอ่ะ ได้ยินเสียงฮิว เสียงฮิวอยู่ข้างบน เอาละครับ ขอเช็คกันก่อนอันโตนิโอเดินมาที่บริเวณบ้านต้นไม้น้ำเขียว เจอไม้แล้วเจอสองคนแล้วยังฮิวกันไม่เสร็จแล้วด้วย ตรงนี้ต้องโดดตามกันมาก่อนครับ ทอยเปอร์เซ็นต์โดดลงอยู่ด้านล่างอันโตนิโอไล่ตามกันมา เข้ามาตรงนี้ โอ้โห แล้วมีการจ่าย fragment ต้องวางทางด้านของเส้นเสียงโซนาต้า โซนาต้าตรงนี้ได้ไหมแล้ววางไปก่อนแล้วขอยิง แล้วหลบไปอย่างสวยงามโดน fragment มาอีกหนึ่งทีครับ ต้องเคลียร์ไม้กันก่อน โอ้โห แล้วสิ่งกันแบบนี้ใครจะปั่นครับ ใครจะถอดรหัสเครื่องไซเฟอร์ แล้วไล่บี้กันมาโดยเดมอนโนต เดมอนโนตแล้วจะวางเส้นเสียงโซนาต้าไว้ โอ้โห แล้วกระดาษ fragment มาอีกหนึ่ง วางเส้นเสียงดักแนวขวาแล้วขอยิงกันไว้ก่อน แล้วยิงไม่โดนอย่างงี้ก็ขอตีไปเลยแล้วกันครับ เอาละฮะ ตรงนี้ต้องเคลียร์มาแล้วยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของอันโตนิโอเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะ